สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่อง Genius Party Beyond กันนะครับ องค์ที่หนึ่ง กาล่า หนังว่าด้วยเรื่องราวของเหตุการณ์สุดแสนแปลกประหลาดที่ได้เกิดขึ้นในหมู่บ้านพนาลัยแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าใหญ่อันแสนไพศาลในเช้าวันหนึ่งขณะที่แสงของรุ่งอรุณกำลังค่อยๆเยื้อย่างคืบคลานเข้ามากลืนกินเงามืดของยามวิกาลอยู่นั่นเองจู่ๆก็เกิดแสงสว่างเจิดจ้าส่องไปทั่วทั้งท้องนภาลัยพร้อมกับได้มีวัตถุแปลกประหลาดอันน่าพิศวงที่กำลังได้ล่วงหล่นลงมากระทบยังผืนธรณีจนทำให้เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นอึกทึกไปทั่วทั้งพงไพรผืนแผ่นดินสั่นไหวเสมือนมันเป็นดั่งวันโลกาวินาศซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและวัตถุแปลกประหลาดที่ได้ล่วงหล่นมานั้นมันได้สร้างความฉงนงงงวยให้กับพวกชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ในละแวกนั้นเป็นอย่างมากและด้วยเหตุนี้เองเหล่าชาวบ้านจึงได้มารวมตัวกันและได้สรรหาวิธีต่างๆนานาเพื่อมากระเทาะเปลือกดูสิ่งที่อยู่ข้างในของเจ้าวัตถุประหลาดอันนี้ให้คลายความสงสัยแต่ไม่ว่าพวกชาวบ้านจะใช้วิธีไหนก็ตามพวกเขาก็ไม่สามารถทำให้เปลือกนอกของเจ้าวัตถุประหลาดอันนี้มีรอยขีดข่วนได้เลยแม้แต่น้อยซึ่งในระหว่างนั้นเองจู่ๆโคโอนิเด็กน้อยที่กำลังเฝ้าสังเกตการอยู่อย่างห่างๆเขาก็ได้รู้สึกถึงอะไรบางอย่างเข้าราวกับว่าเจ้าวัตถุประหลาดอันนี้มันกำลังได้สื่อสารกับเขาอยู่ซึ่งมันก็ไม่ได้มีแต่เพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่รับรู้ถึงเสียงเรียกหานี้เพราะยังมีอาโปราโบเพื่อนของเขาและเจ้าแมวยักษ์อ้วนจ้ำม่ำอีกตัวหนึ่งที่ก็ได้ยินเสียงเรียกหาเหมือนกันโดยอาโปราโบได้อธิบายให้กับโคโอนิฟังว่าตามตำนานที่ท่านตาของเธอเคยได้กล่าวเอาไว้นั้นหากผู้ใดที่ได้ยินเสียงเรียกจากศาลแห่งสวรรค์พวกเขาเหล่านั้นต้องรีบเดินทางไปยังศาลเจ้าเพื่อรับมอบหมายภารกิจอันแสนสำคัญยิ่งหลังจากนั้นเมื่อเหล่าเด็กน้อยผู้ถูกเลือกได้มารวมตัวกันที่ศาลเจ้าจนครบหมดแล้วท่านผู้เฒ่าก็ได้มอบเครื่องดนตรีแห่งสวรรค์ให้กับเหล่าผู้ที่ได้ยินเสียงแห่งพระเจ้าและได้แต่งตั้งให้พวกเขาเหล่านั้นกลายไปเป็นนักดนตรีผู้ขับกล่อมบรรเลงเพลงปลอบโยนเพื่อที่จะทำให้เจ้าวัตถุประหลาดอันนั้นได้เติบใหญ่และแสดงตัวตนที่แท้จริงของมันออกมาให้เห็นเป็นที่ประจักษ์หลังสิ้นประโยคนั้นของท่านผู้เฒ่าเหล่าเด็กน้อยผู้ถูกเลือกก็ได้รีบมุ่งตรงไปยังที่ตั้งของเจ้าวัตถุประหลาดนั้นทันทีและได้เริ่มต้นบรรจงบรรเลงบทเพลงอย่างละเมียดละไมผสานเข้ากับเหล่าเมฆาสีทองที่ได้ค่อยๆเริ่มก่อร่างสร้างตัวกลายไปเป็นกลุ่มก้อนอสนีบาตขนาดมหึมาที่กำลังฟาดฟันส่งเสียงกัมปนาทดังสนั่นหวั่นไหวดุจมังกรพิโรธที่ลอยละลิ้วปกครองท้องนภาอยู่เหนือหัวของพวกเขาก่อนจะได้แปลเปลี่ยนไปเป็นหยาดฝนขนาดใหญ่ที่ได้ร่วงหล่นลงมาเติมเต็มความชุ่มชื้นให้แก่พวกเขาซึ่งเมื่อท่านผู้เฒ่าเห็นแบบนั้นเข้าเขาก็ได้อุทานกู่ร้องออกมาด้วยความดีใจและได้ตะโกนเสียงดังสนั่นลั่นไปทั่วทั้งปฐพีให้เจ้าวัตถุประหลาดนั้นรีบตื่นขึ้นเพื่อมาร่วมร้องรำทำเพลงและเก็บเกี่ยวช่วงเวลาอันน่าพิสมัยนี้พร้อมกันกับพวกเขาและพวกชาวบ้านอีกนับร้อยนับพันชีวิตที่กำลังค่อยๆทยอยกันหยิบจับเครื่องดนตรีออกมาบรรเลงเพลงประหนึ่งว่าพวกเขานั้นกำลังร่วมกันจัดงานเพื่อเฉลิมฉลองให้กับการมาถึงของเจ้าวัตถุประหลาดอันนี้หลังจากนั้นเมื่อเสียงเร่งเร้าของบทเพลงอันก้องกังวานเริ่มดังมากขึ้นเรื่อยๆเปลือกอันแข็งกร้าวของเจ้าวัตถุประหลาดอันนั้นที่เคยผนวกเข้าด้วยกันอย่างเหนียวแน่นมันก็ได้ค่อยๆเริ่มกระเทาะแตกออกและกลายไปเป็นต้นอ่อนอันแสนบอบบางที่ได้พุ่งทะยานไปสู่ฟากฟ้าเสียดแทงเหล่าหมู่เมฆมุ่งตรงขึ้นไปรับแสงสุริยันและได้เติบโตไปเป็นต้นกล้าสูงชูชันอันสง่างามที่ตั้งตระหง่าอยู่ใจกลางหมู่บ้านของพวกเขาซึ่งเรื่องราวทั้งหมดของเรื่องนี้มันได้เกิดขึ้นภายในกระถางต้นไม้เล็กๆที่ตั้งอยู่บริเวณริมระเบียงบ้านของเด็กน้อยคนหนึ่งเท่านั้นและองค์ที่หนึ่งกาล่าก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ องค์ที่สอง Moonlight หนังว่าด้วยเรื่องราวของเหล่าโจรกระจอกกลุ่มหนึ่งที่กำลังถังแตกและเบื่อหน่ายกับชีวิตอันเนื่องมาจากสมบัติที่มีอยู่บนดวงจันทร์ที่ซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ใหม่ของเหล่ามวลมนุษยชาติหลังโลกเกิดโลกาวินาศได้ถูกขุดค้นพบไปจนหมดจนไม่เหลืออะไรตกมาถึงมือของพวกเขาเลยแม้แต่ชิ้นเดียวกระทั่งในวันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังนั่งสังกตายอยู่ในบาร์แห่งหนึ่งอยู่นั้นเองพวกเขาก็ได้บังเอิญไปได้ยินข่าวลือแว่วลอยมาตามลมถึงเรื่องแผนที่สมบัติอันเก่าแก่ที่ตาลุงเจ้าของร้านซ่อมนาฬิกาแถบชานเมืองนั้นได้แอบเก็บซ่อนเอาไว้ซึ่งเมื่อพวกเขาได้ยินแบบนั้นเข้ามันเสมือนเป็นหนังเชื้อไฟจุดประกายทำให้พวกเขานั้นกลับมามีความหวังอีกครั้งพวกเขาจึงไม่รอช้าที่จะบุกไปยังบ้านของตาลุงเจ้าของร้านซ่อมนาฬิกาเพื่อสืบทราบถามไถ่ถึงเบาะแสของแผนที่สมบัติที่พวกเขานั้นได้ยินมาทันทีแต่ไม่ว่าพวกเขานั้นจะพยายามเค้นถามข้อมูลกับตาลุงเจ้าของร้านยังไงทางตาลุงเจ้าของร้านผู้เหลี่ยมจัดก็เอาแต่พูดจากวนโอยเล่นลิ้นกับกรอกไปมาโดยไม่ยอมบอกข้อมูลอะไรให้พวกเขารู้เลยแม้แต่อย่างเดียวจึงทำให้ในท้ายที่สุดแล้วทางกลุ่มพวกโจรกระจอกก็จำเป็นที่จะต้องออกอุบายยื่นข้อเสนอให้หนึ่งในสมาชิกแก๊งที่เป็นผู้หญิงไปบำเรอรักกับทางตาลุงเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงโดยเขานั้นสามารถที่จะละเลงกามด้วยรสนิยมทางเพศแบบไหนกับเธอก็ได้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับแผนที่สมบัติที่ตาลุงเจ้าของร้านมีหลังจากนั้นเมื่อพวกเขาได้แผนที่มาแล้วพวกเขาก็ต้องผงะเมื่อพบว่าบนแผนที่นั้นเต็มไปด้วยอักขระโบราณมากมายที่พวกเขานั้นอ่านไม่ออกเลยแม้แต่ตัวเดียวจึงทำให้พวกเขาจำเป็นที่จะต้องออกเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากนักประวัติศาสตร์จิตวิปลาสให้เขาช่วยแปลข้อความที่อยู่บนแผนที่ให้กับพวกเขาโดยมีค่าตอบแทนเป็นยายสาวสุดต้องคนเดิมพร้อมกับเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงที่เขานั้นสามารถจะละเลงกามด้วยรสนิยมทางเพศแบบไหนกับเธอก็ได้หลังจากนั้นเมื่อไอ้เจ้านักประวัติศาสตร์จิตวิปลาสเสร็จกิจกับยายสาวตองแล้วเขาก็ได้บอกความจริงกับพวกโจรกระจอกไปว่าแท้จริงแล้วแผนที่อันนี้มันคือแผนที่เส้นทางที่จะนำพาพวกเขาไปสู่แผนที่ขุมทรัพย์ที่แท้จริงที่ถูกซ่อนเอาไว้อยู่ในปากปล่องภูเขาไฟอันร้อนระอุที่ตั้งอยู่บนหมู่เกาะอันแสนห่างไกลที่ซึ่งมีน้อยคนนักจะมีบุญตามากพอได้เยินโฉมซึ่งเมื่อพวกโจรกระจอกรู้แบบนั้นเข้าพวกเขาก็รู้ได้โดยทันทีว่าพวกเขานั้นไม่สามารถไปถึงยังที่ตั้งของขุมทรัพย์ด้วยเจ้ารถกระป๋องที่พวกเขาขับอยู่ตอนนี้ได้อย่างแน่นอนและเพื่อหาทุนทรัพย์ในการซื้อเรือเหาะเพื่อบินไปที่นั่นพวกเขาจึงได้เดินทางไปที่บาร์แห่งหนึ่งเพื่อขอท้าพนันพูกับทางเจ้าของร้านโดยมีเงื่อนไขว่าถ้าหากพวกเขาแพ้พวกเขาจะยอมเสียเงินทั้งหมดที่มีไปพร้อมกับยอมให้ทางเจ้าของร้านมีอะไรกับยายสาวต้องด้วยรสนิยมทางเพศแบบไหนก็ได้เป็นเวลาสองชั่วโมงเต็มซึ่งก็แน่นอนว่าในท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ต้องพ่ายแพ้กับทางเจ้าของร้านไปและยายสาวต้องก็ต้องมาเป็นคนรับเคราะห์ไปในที่สุดแต่ทว่าถึงแม้ในตอนนี้นั้นพวกเขาจะกำลังต้องเผชิญกับโชคชะตาอันมืดมนอับจนไร้ซึ่งหนทางขนาดไหนแต่พวกเขานั้นก็ไม่ได้มีแม้แต่เสี้ยวความคิดที่คิดจะยอมแพ้และเลิกล้มแผนการที่จะไปชิงขุมทรัพย์อันแสนหอมหวานเลยแม้แต่น้อยเพราะหลังจากที่พวกเขานั้นได้แพ้พนันไปจนหมดตัวแล้วพวกเขาก็ได้บุกเข้าไปขโมยเรือเหาะเพื่อใช้เดินทางไปยังที่ตั้งของเกาะสมบัติทันทีแต่ทว่าฝนไม่อาจตกทั่วท้องฟ้าได้ในเวลาเดียวกันฉันใดความสำเร็จนั้นก็ไม่ได้มีมากพอที่จะแบ่งปันให้แก่เหล่าผู้ที่มีความพยายามได้เชยชมครบทุกคนฉันนั้นเพราะในระหว่างที่เหล่าแก๊งโจรกระจอกกำลังล่องเรือเหาะไปยังเกาะแห่งขุมทรัพย์อยู่นั่นเองพวกเขาก็ได้สังเกตเห็นว่าเรือเหาะลำที่พวกเขาได้ขโมยมานั้นในตอนนี้มันแทบจะไม่มีเชื้อเพลิงเหลืออยู่เลยจึงทำให้ในท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่กันทั้งหมดซึ่งในระหว่างที่เหล่าแก๊งโจรกระจอกกำลังท้อแท้กับการหาวิธีการเดินทางไปยังเกาะแห่งขุมทรัพย์อยู่นั่นเองจู่ๆยายสาวตองก็บังเอิญเหลือกไปเห็นป้ายโฆษณาขายโปรแกรมทัวร์เกาะแห่งขุมทรัพย์ที่พวกเขากำลังหาทางไปเข้าพอดีพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะเลือกใช้วิธีนี้เดินทางไปยังเกาะแห่งขุมทรัพย์หลังจากนั้นพอพวกเขาได้มาถึงยังเกาะแห่งขุมทรัพย์แล้วพวกเขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่า แท้จริงแล้วแผนที่ที่พวกเขาได้รับมานั้นมันเป็นเพียงหนึ่งในอีเวนท์ที่ทางเกาะได้จัดขึ้นเพื่อดึงดูดให้เหล่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวยังเกาะแห่งนี้เท่านั้นซึ่งเมื่อพวกโจรกระจอกได้รู้ความจริงข้อนี้เข้าพวกเขาก็ได้ทำการระเบิดเกาะแห่งนี้ทิ้งไปในทันทีและองก์ที่สอง Moonlight ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ องก์ที่สามวานว่า หนังว่าด้วยเรื่องราวการผจญภัยของเด็กน้อยคนหนึ่งที่บังเอิญพลัดหลงเข้าไปในดินแดนมหัศจรรย์อันน่าพิศวงที่เต็มไปด้วยขนมและของหวานอันโอชะที่วางเรียงรายส่งกลิ่นหอมอันเย้ายวนชวนให้หลงแต่ทว่านั่นมันก็เป็นเพียงแค่ฉากหน้าเท่านั้นเพราะแท้จริงแล้วดินแดนแห่งนี้มันคือถิ่นที่อยู่ของเหล่ายักษ์สาอสุราผู้ตะกะตะกามที่ซึ่งถ้าหากมีเหล่ามนุษย์เด็กคนใดก็ตามที่หลงกลเข้ามาติดกับของพวกมันเข้าแล้วแล้วก็พวกเด็กๆเหล่านั้นก็ไม่ต่างอะไรกับหมูในอวยที่รอวันจะถูกเชือดนำจับมากินเท่านั้นและด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้หนูน้อยผู้โชคร้ายคนนี้จำเป็นที่จะต้องหนีเอาตัวรอดจากคมเขี้ยวของเหล่ายักษ์สาที่จ้องจะจับเขากินโดยมีเจ้าหมาน้อยผู้หาญกล้าตัวหนึ่งคอยปกป้องให้ความช่วยเหลือและได้สละตนเองเข้าต่อสู้กับเจ้ายักษ์สีแดงเพื่อเปิดโอกาสให้เจ้าหนูน้อยนั้นสามารถอาศัยจังหวะนี้หนีเอาตัวรอดไปได้แต่ทว่าถึงแม้เจ้าหนูน้อยจะสามารถหลบหนีจากเจ้ายักษ์สีแดงได้พ้นแล้วแต่ภายในดินแดนแห่งนี้ก็ยังคงไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับเขาเพราะมันยังมีเหล่ายักษ์สาตนอื่นอยู่อีกมากมายที่โหยหาอยากจะลิ้มลองรสสัมผัสอันอ่อนนุ่มละมุนลิ้นของเนื้อมนุษย์เด็กอันแสนโอชาจึงทำให้เจ้าหนูน้อยต้องพยายามกระเสือกกระสนดิ้นรนเอาตัวรอดต่อไปอยู่ในดินแดนอันพิศวงที่เต็มไปด้วยจินตนาการอันวิจิตรการตาด้วยความหวาดผวากระทั่งเจ้าหนูน้อยได้วิ่งมาหลบซ่อนตัวอยู่ที่ทุ่งหญ้าแห่งหนึ่งณที่นั่นเขาได้พบเข้ากับเจ้าหมาน้อยผู้กล้าหาญที่เคยได้ช่วยเขาเอาไว้นอนแน่นิ่งกลายเป็นศพหมดสิ้นซึ่งลมหายใจเหลือเพียงกายอันเย็นชืดที่ทอดตัวอยู่บนผืนหญ้าเพียงลำพังอันเนื่องมาจากการที่มันนั้นได้เข้าต่อสู้กับเจ้ายักษ์สีแดงเพื่อปกป้องเขาเอาไว้ก่อนหน้านี้ซึ่งเมื่อเจ้าหนูน้อยเห็นแบบนั้นเข้าเขาก็ได้เข้าไปกอดร่างอันไร้วิญญาณของเจ้าหมาพร้อมกับได้พูดปลอบโยนออกมาทั้งน้ำตาด้วยความอาลัยว่าขอให้ความเจ็บปวดของเจ้าหมาน้อยนั้นได้หายไปซึ่งความเศร้าหมองที่ได้เข้ามาปกคลุมจิตใจของเจ้าหนูน้อยนั้นมันเสมือนไปดั่งคำเชื้อเชิญให้เหล่ายักษ์สารู้ว่าเขาซ่อนตัวอยู่ที่ไหนและเพียงครู่เดียวเท่านั้นเหล่ายักษ์สาก็ได้เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศเพื่อรอที่จะเขมือบกลืนกินเจ้าหนูน้อยผู้เศร้าสร้อยคนนี้หลังจากนั้นในขณะที่อารมณ์ความรู้สึกอันโศกสลดมันกำลังได้ประเดประดังหลั่งไหลโหมกระหน่ำเข้ามาใส่เจ้าหนูน้อยจนทำให้หยาดน้ำตาหยดแรกของเจ้าหนูได้ร่วงหล่นกระทบบนผืนดินจู่ๆก็เกิดแสงสว่างสีทองส่องสว่างเจิดจ้าไปทั่วทั้งแผ่นดินก่อนที่เจ้าหมาน้อยผู้หาญกล้าตัวนั้นจะได้กลายร่างแปลเปลี่ยนไปเป็นแม่ของเจ้าหนูน้อยเพื่อมาปัดเป่าความมืดมนและขจัดความเศร้าหมองและคืนใบหน้าเปื้อนยิ้มอันแสนสดใสให้แก่ลูกน้อยของเธอหลังจากนั้นเจ้าหนูน้อยก็ได้ตกใจตื่นขึ้นขณะที่กำลังนอนหลับอยู่ในอ้อมอกของผู้เป็นพ่อและองค์ที่สามวานว่าก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ องค์ที่สี่ธงจิงคิด หนังว่าด้วยเรื่องราวของเด็กสาวผู้หมองหม่นคนหนึ่งที่พักอาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยวภายในอพาร์ตเมนต์อันแสนโสมมและต้องดำเนินชีวิตผ่านไปวันต่อวันอย่างน่าเบื่อหน่ายกระทั่งในวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังทำกิจวัตรประจำวันของเธอเหมือนอย่างเช่นเคยอยู่นั่นเองจู่ๆก็ได้มีเหล่าเจ้าหน้าที่ตำรวจพังประตูบุกเข้ามายังห้องพักของเธอเพื่อตรวจค้นหาสิ่งของผิดกฎหมายตามที่สายสืบของพวกเขานั้นได้แจ้งเบาะแสเอาไว้ ซึ่งเมื่อเหล่าตำรวจได้ลงมือตรวจค้นห้องของเด็กสาวคนนั้น พวกเขาก็ได้พบกับสิ่งมีชีวิตปรสิตที่ทางเด็กสาวนั้นได้แอบซุกซ่อนเอาไว้ในตุ๊กตาของเธอ โดยเจ้าพวกปรสิตเหล่านี้ที่ถือเป็นสิ่งของผิดกฎหมายนั้น มันเสมือนเป็นดั่งยาเสพติดร้ายแรงแห่งโลกดิสโทเปียที่ผู้คนใช้มันเพื่อหวังจะหลุดพ้นจากชีวิตอันแสนทุกข์ทรมานที่ถูกความเหงาเข้ากัดกินใจ เพราะถ้าหากเจ้าปรสิตมันได้ไปสิงสถิตอยู่ในสิ่งของชิ้นไหนก็ตาม มันจะทำให้สิ่งสิ่งนั้นสามารถขยับเขยื้อนไปมาราวกับว่ามีชีวิต เสมือนเป็นดั่งเพื่อนหรือสัตว์เลี้ยงที่คอยปลอบประโลมให้ความเจ็บปวดจากความเหงาที่หมักหมมจนกลายเป็นความเศร้าทุเลาลง ซึ่งแน่นอนว่าทางเด็กสาวคนนั้นเธอไม่มีทางยอมให้พวกตำรวจกำจัดเพื่อนที่เธอสร้างขึ้นมาอย่างแน่นอน เธอจึงได้พยายามหนีและทำทุกวิถีทางที่จะปกป้องมันเอาไว้ แต่ทว่าจนแล้วจนรอดเธอก็ไม่สามารถหนีจากพวกตำรวจพ้น และในระหว่างที่พวกตำรวจกำลังจะกำจัดเจ้าปรสิตอยู่นั้นเอง จู่ๆเจ้าปรสิตมันก็ได้เผยตัวตนที่แท้จริงอันแสนวิปลาสของมันออกมา ซึ่งมันทำให้เด็กสาวคนนั้นตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นเป็นอย่างมาก เพราะเจ้าปรสิตที่เธอคิดว่ามันเป็นเสมือนดังเพื่อนสนิทที่เธอรู้จักดีนั้น ในตอนนี้มันกลับจ้องมองราวกับว่าเธอนั้นเป็นแค่เพียงเหยื่อตัวน้อยผู้อ่อนแอที่มันจะสามารถทำอะไรยังไงกับเธอก็ได้ หลังจากนั้นในขณะที่เจ้าปรสิตมันกำลังเตรียมตัวจะพุ่งทะยานเข้ามาทำร้ายเด็กสาวอยู่นั่นเอง จู่ๆก็ได้มีรถไฟพุ่งออกมาจากอุโมงค์และชนเข้ากับเจ้าปรสิตอย่างจัง จนทำให้ร่างของมันแตกออกเป็นเสี่ยงๆและสลายหายไปในที่สุด และองค์ที่สี่ธงจิงคิดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ องค์ที่ห้า Dimension Boom หนังว่าด้วยเรื่องราวอันยุ่งเหยิงที่เกิดขึ้นในห้วงมิติแห่งหนึ่ง ที่เครื่องจักรนั้นได้กุมชะตาของเหล่ามวลมนุษย์ที่เป็นผู้สั่งการและควบคุมเอาไว้ เพราะไม่ว่าเทคโนโลยีนั้นจะก้าวหน้ามากแค่ไหน สันดานดิบของเหล่ามนุษย์ที่โหยหาการแย่งชิงและการทุบทำลายนั้น ก็ไม่เคยจางหายไปจากตัวเราเลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าจะอยู่ในยุคสมัยอันศิวิไลหรือไร้อารยะมากสักแค่ไหน ซึ่งตรงจุดนี้มันอาจจะเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เหล่ามนุษย์นั้นกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าหลงใหลที่สุดก็เป็นได้ เพราะเหล่ามนุษย์นั้นไม่ได้มีชีวิตที่ซื่อตรงเหมือนกับเหล่าสัตว์อื่นๆที่มีอยู่บนโลกนัก เฉกเช่นที่บางคนอาจจะคิดว่าตนนั้นหยิ่งทะนงเยี่ยงวาฬสีน้ำเงินที่สามารถท่องไปในห้วงสมุทรอันดำมืดได้เพียงลำพัง แต่ทว่าภายในใจลึกๆของคนเหล่านั้น กลับทวินหาใครสักคนมาคอยอยู่เคียงข้าง ซึ่งนั่นคงจะเป็นเพราะภายในจิตใจของมนุษย์นั้น มักจะมีที่ว่างมากพอไว้สำหรับรองรับอารมณ์ความรู้สึกตรงกันข้ามอยู่เสมอ ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม เสมือนดังคำกล่าวโบราณที่อยู่คู่กับมนุษย์มาอย่างช้านานว่า ไม่มีผู้ใดที่ดีหรือเลวอย่างถ่องแท้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องและต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันเพื่อให้สามารถดำรงอยู่ได้อย่างสมดุล และก็ใช่ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นจะสามารถคงอยู่ได้อย่างนิรันดร์ เพราะถ้าหากจิตใจบอบบางอันบริสุทธิ์ถูกกระทำจนทำให้แตกหักแล้วล่ะก็ มนุษย์ผู้นั้นก็ต้องทนทุกข์อยู่กับความเจ็บช้ำวันแล้ววันเล่า ไม่ต่างอะไรกับภาชนะแห่งความทุกข์ที่รอวันจะระเบิดออกมาเท่านั้น กระทั่งถึงคราวหมดทุกข์หมดโศก ตนนั้นก็จะตระหนักได้ว่าบางทีความดีกับความชั่วนั้นอาจจะไม่ได้เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน เพราะถ้าหากเรานั้นลองพินิจพิจารณาดูให้ดีแล้ว ทั้งสองสิ่งนี้คือสิ่งที่อยู่คู่กันมาอย่างช้านาน และคอยเกื้อกูลพึ่งพาอาศัยกันเสมือนเป็นดั่งเพื่อนรักที่จะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้ เฉกเช่นเดียวกับสวรรค์กับนรก หรือนิสาการกับทิวการ ซึ่งถ้าหากชีวิตมันเป็นเช่นนั้น สิ่งที่เราควรพึงกระทำมากที่สุดก็คือก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญแม้ว่าสิ่งที่รอเราอยู่ในภายภาคหน้านั้น มันจะทำให้เราสุขหรือทุกข์มากแค่ไหนก็ตาม จงอ้าแขนรับและเผชิญกับมันเสมือนมันเป็นดั่งมิตรสหายคนหนึ่ง และองค์ที่ห้า Dimension Boom ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หนังเรื่อง Genius Party Beyond ได้คะแนน imdb สูงถึง เจ็ดจุดหนึ่ง คะแนน สุดท้ายนี้หากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหน ผมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย และขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ